ค่ะพี่ค่ะกว่าจะได้เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอเนต <laughs> ไม่ใช่
ก็นัดแล้วนัดอีกนะคะคิวทองนะคะ
ไม่ใช่ ใช่
อ่าพี่พี่หญิงแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อตวงพรถาวรบุญนะคะเป็นคนจังหวัดสระแก้วค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ เอ่อก่อนที่จะแข็งแรงแบบนี้สดใสแบบนี้ค่ะตอนนั้นก่อนหน้านี้ค่ะร่างกายเป็นไงบ้างคะ
โอ้จะบอกว่า จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นคือก่อนหน้าแบบนานมากตั้งแต่ยังเล็กตั้งจริงๆตั้งแต่ยังเล็กเลยนะเป็นคนสุขภาพไม่ดี
กี่ปีกี่ปี อ๋อ อ๋อ
พ่อก็จะต้องไปคอยบอกครูที่โรงเรียนบอกว่าเนี่ยนะ ลูกสาวเนี่ยจะไม่ให้ทำไม่ให้เล่นกีฬาไม่ให้อะไรเพราะเคยปอดปอดแตกเคยเคยจริงจริง
อืมปอด ปอดแตกเลยเหรอคะ
ใช่ดิ่งลงมา
ไปทำอีท่าไหนมา
ดิ่งลงมาความสนมั้ง <laughs> พ่อห้ามไม่ฟังก็ดิ่งลงมา
ตกต้นไม้ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่สูงประมาณแบบตึกหลายชั้นมากก็ตกลงมาพอตกลงมาเสร็จก็ปอดแตกแล้วก็นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนค่ะแต่แล้วหายเวลาหายใจต้อง
โอ้โห อืม ค่ะ
เงี้ยตลอด
ก็คือหายใจสั้น
ใช่ใช่หายใจสั้นแล้วก็เหมือนกับแบบปอดเรามันแตกไงแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลทรวงอกอยู่ครั้งหนึ่งเคยเคยคิดว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรเราลืมว่าปอดแตกก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็เอ็กซเรย์มาอ้าวทำไมปอดคุณเป็นลักษณะแบบนี้ลืมไปอ๋อคุณหมอคะเคยปอดแตกท่านก็เลยอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเนี่ยแหละแพ้เป็นภูมิแพ้โน่นนี่นั่น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาตรวจอีกโรคหนึ่งก็คือไทรอยด์เป็นพิษอย่างรุนแรง
อืม
ค่ะ
ตอนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเรารักษาทางไหนคะ
ตอนนั้นเรายังไม่ทราบเราเป็นนานมากตอนนั้นหญิงเป็น
มีอาการยังไงบ้างคะ
อาการก็คือตอนนั้นอยู่ที่เมียนมาติดตามสามีไปที่ประเทศเมียนมาใช่ไหมคะก็คือ
อ๋อพม่านะคะ
เมียนมาเมียนมาประเทศเมียนมาเขาเรียกว่าประเทศเมียนมา
ค่ะ โอเคเมียนมานะคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะเราก็เคยความเคยเคยชินเนาะในการเรียกค่ะเมียนมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็คือไปไปอยู่ที่ประเทศเมียนมากับสามีใช่ไหมคะก็ปรากฏว่าไปทำงานที่นั่นสามปีแล้วมีอาการปวดข้อมีอาการ
ค่ะ อ๋อ
ตาเหมือนมันโปนออกมาแล้วมีอาการอีกอย่างหนึ่งใจสั่น ใจสั่น
อืมค่ะค่ะ
ใจมันสั่นเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เต้นเร็วเดี๋ยวก็หยุดแล้วก็เหนื่อยง่าย
อืมค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยอาการแบบเนี้ยก็ก็ไม่ทราบตัวเองว่าเป็นโรคอะไร
อืม
ก็เลยกลับมาที่ประเทศไทยมาตรวจ
ค่ะ
ก็ได้พบว่า เป็นโรคไทรอยด์แบบเป็นพิษแล้วก็อย่างรุนแรงด้วยเพราะเราไม่รู้
อืม ค่ะ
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 ก็เลยได้ เรียกว่ามามารักษานะคะแล้วก็กลับไปที่เมียนมาก็ไปตรวจมันมันมีมันมีคอมันบวมขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือหลักๆเลยที่ที่ตรวจพบก็คือโรคประจำตัวคือไทรอยด์เป็นพิษแต่อย่างรุนแรงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจำได้ว่าตอนนั้นเป็นเพื่อนกันในเฟซเนาะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนทางธรรมมานานกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ ใช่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 
แล้วก็เห็นในเฟซเนาะเห็นว่า
ทั้งฝ้าทั้งอะไรเต็มไปหมด
เห็นว่าพี่หญิงเปลี่ยนไปรู้สึกดูแล้วเหมือนไม่ค่อยสบาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าตัวเราเองก็ไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นหมอเนาะเป็นเพื่อนทางธรรม
ตอนนั้นก็ไม่ทราบ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มานานมากอะนะคะแต่ว่าก็ไม่เวลาเราไปทำงานทำก็ไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นอะไรอะนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ด้วยความห่วงอะนะคะก็ทัก
ใช่
inbox เข้าไปเนาะบอกพี่หญิงเป็นไงบ้างสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนั้นมีถามไป
ค่ะค่ะ อ่าอ่าอ่าฮะค่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ยังไม่ได้สนิทเนาะตอนนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ แล้วกินยาตอนนั้นกินยาอะไรคะที่รักษาไทรอยด์
ตอนนั้น ตอนนั้นก็ได้ยาไปเสร็จแล้วก็ทานอยู่ระยะหนึ่งแล้วมันปวดหลัง
ยาอะไรอ่ะ
ยาที่คุณหมอให้ไปอะค่ะเราไม่รู้ว่าเป็นชื่อยาอะไรมันจะมี
เป็น แผนปัจจุบันหรือว่าเป็น
แผนปัจจุบันมันจะมีเม็ดสีชมพูแล้วก็เม็ดสีขาวสีขาวนี่ทานสองเม็ดเลยนะคะเรารุนแรงมากปกติเขาจะทานกันแค่เม็ดเดียวแต่เราเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อค่ะ เป็นยาของโรงพยาบาลอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ค่ะโรงพยาบาล ค่ะมารักษาที่โรงพยาบาล
หลายปีไหม
ห้าปีที่แล้วค่ะ
อ๋อโอ้ก็หลายปีอยู่เนาะอ่าก็เป็นหลายปี
ใช่ใช่เพราะว่าอะไรทำไมรู้รู้ไหมตอนแรกนึกว่าสองสามปีปรากฏว่าห้าปีที่แล้วเป็น
<chuckles>
Facebook กลับมาไงว่าเราไปตรวจหามะเร็งตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อที่มันบวมออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วอาการดีขึ้นไหมคะตอนหลัง
ก็พอทานยาไปเสร็จปุ๊บเรารู้สึกเราปวดเราปวดหลังแล้วเราเหมือนแบบมีโรคจะต้องมีโรคเพิ่มอีกหรือเปล่า
อ๋อ กินกินนานแค่ไหนปวดหลัง
ก็ยาหมดไปล็อตล็อตชุดแรกที่คุณหมอให้มา
ค่ะ
ค่ะอาการเรารู้สึกแบบเฮ้ยเรามันเหมือนอาการไม่ค่อยดีเราก็เลยเลิกกินพอเลิกทานยาพอเลิกทานยาคุณหมอเสร็จปุ๊บอาการที่เราเป็นกลับมาใหม่
อ๋อ อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วอาการปวดหลังนะคะ
มันดีขึ้นนะตอนแรกก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นแต่ทำไมเวลาเราเข้าห้องน้ำเอ๊ะเหมือนไตเรามีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ว่ายา
ค่ะ รู้รู้รู้ได้ไงคะว่าเป็นไต
เพราะเพราะว่าเคยเป็น
อ๋อเคยเป็นโรคไตด้วย
เคยเป็นตอนที่เป็นผู้ช่วยหมออยู่ที่เตาปูนคลินิกอะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วตอนช่วยหมอเนี่ยเราไม่สามารถที่จะออกมาเข้าห้องน้ำได้
อ๋อการ
เราก็ต้องช่วยใช้ให้เสร็จเรียบร้อยเราเคยเป็นอันนี้อีกโรคหนึ่ง
อืม
<laughs> เพิ่มมาแต่รักษาหายตอนนั้นก็คือรีบไปหาคุณหมอทันหมอบอกว่าอีกไม่นานเธอตายแล้วนะเหมือนไตเธอมีปัญหาหนักมากเลยเหมือนเราอั้นอั้นฉี่ไว้นานๆตอนนั้นช่วย
<chuckles> ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยอมรับว่าตอนที่เป็นผู้ช่วยหมอคือแบบยิ่งยิ่งหนักกว่านั้นนะอาการหน้าซิวเต็มไปหมดเราเครียดด้วยเครียดทั้งกับคนไข้เครียดทั้งหลายๆอย่าง
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ
กินน้ำน้อยหรือเปล่า
แต่ ดื่มน้ำน้อยทุกอย่างนั่นแหละ
เอออั้นปัสสาวะใช่ไหมค่ะ
ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยทำไมเราถึงรู้ว่าเราเราอาการนี้มันเหมือนไตเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราเคยเป็นเราเคยเป็นแล้วมันรู้สึกมีปวดปวดแล้วมันรู้สึกว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำอ่ะเวลาปัสสาวะของเราสีมันไม่ปกติ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
มันเหมือนมีอะไรขุ่นๆออกมาเรารู้ละเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยค่ะนี่นี่นี่คิดไปอ๋อทำไมเรารู้ใช่ไหมขอบคุณคุณหมอที่เนี่ยอีกโรคหนึ่งที่เราสมัยนั้นนะคะเมื่อสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อ๋อค่ะ <chuckles> ค่ะ อืมเท่ากับกินยาแผนปัจจุบันเกือบสี่ห้าปีติดต่อกัน
สามสิบห้าสาม ใช่ใช่
กินบ้างไม่กินบ้าง <laughs> เนาะ
กินบ้างไม่กินบ้างเพราะว่าเป็นคนกลัว พอพอรู้ว่าไตเป็นอย่างนี้เราก็หยุดอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดในใจเราจะรักษายังไง
ค่ะ หรือว่ามันก็มีภาวะพวกนี้อยู่ ค่ะ
อือหือแล้วก็จะมีแบบข่าวคนที่บ้านอ่ะเขาเขาวูบไปอย่างเงี้ยก็ไปตรวจปรากฏว่าเป็นไทรอยด์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเราเราจะไปเมื่อไหร่
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ก็รู้สึกของเรานะเหมือนเตรียมพร้อมตลอดเวลาเพราะหัวใจมันเต้นผิดปกติเรารู้นะ
ค่ะ ค่ะ เต้นหัวใจก็เต้นผิดปกติ
ตึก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 แล้วก็หยุดแล้วก็ช้าแล้วก็เต้นแรงเนี่ย
ค่ะ